เดี๋ยวผมส่วนวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง anime ที่ดูแปลกและลึกลับเกินไปนะครับ และด้วยความลึกลับของ anime พวกนี้นะครับ จนทำให้เป็นคำที่ห้ามค้นหาในฝั่งชาวเน็ต แต่แน่นอนว่าก็ไม่ใช่สำหรับผมนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบ anime แบบพวกนี้ ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องแรกครับผม Fast Week anime เรื่องนี้นะครับผมจะอยู่บน YouTube ผู้ที่ได้ลงคลิปนี้มีชื่อว่า Q Lice anime เรื่องนี้นะครับผมได้ใช้อาหารในการอธิบายเรื่องราวของสังคม ตัวคลิปนะครับผมจะมีแค่1นาที24 วิ ใน 1 นาที 24 วินี้นะครับจะมีอยู่ประมาณ 7 ตอน ถึงแม้ว่าจะเป็น anime ที่สั้นนะครับผมแต่ถ้าดูปกติคงน่าจะไม่เข้าใจ ตัวผมจะขออธิบายไปด้วยเลยแล้วกัน ตอนที่ 1 จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังรออาหารอยู่ แต่พอแฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นนะครับได้สไลด์ออกมา ผู้ชายที่ได้รออาหารอยู่นั้นไม่สามารถจับแฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นได้ และทำให้แฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นนะครับสไลด์ตกลงไปจากโต๊ะเฉยๆ ผู้ชายที่ได้นั่งดูแฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นนะครับก็รู้สึกเสียดายตอนที่แฮมเบอร์เกอร์ตก ทุกคนที่ได้ดูจากตรงนี้แล้วพอเข้าใจความหมายไหมครับ ส่วนความหมายนั้นเหมือนยังกับว่าคนที่ขี้เกียจขยับมือขยับเท้าจะไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้น ตอนที่ 2ในตอนที่2นะครับเราจะได้เห็นผู้หญิงกับผู้ชายกำลังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ ในตรงนี้นะครับฝั่งผู้หญิงเป็นคนถือแฮมเบอร์เกอร์ แต่สักพักนะครับด้านหลังของผู้ชายนั้นได้มีเสียงเหมือนกับจานตก พอผู้ชายได้หันหลังไปนะครับผู้หญิงก็ได้กินแฮมเบอร์เกอร์แบบสีหน้าที่น่ากลัว และพอผู้ชายได้หันกลับมานะครับใบหน้าของผู้หญิงก็ได้กลับเป็นเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความหมายของตอนที่2นี้เหมือนยังกับว่าในยุคที่สังคมแต่งหน้าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่นี้ ผู้ชายจะดูแค่ความสวยของผู้หญิงเท่านั้น ตอนที่ 3 ในภาพนะครับเราจะเห็นพ่อครัว 3 คนที่กำลังหั่นแฮมเบอร์เกอร์อยู่ ตอนที่กำลังหั่นอยู่นี้นะครับเรายังกับว่ายิ่งหั่นแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ก็จะยิ่งมากขึ้น ในการเคลื่อนไหวของ 3 คนนี้นะครับก็ดูเหมือนคล้ายๆกันเป๊ะมาก พร้อมกับสีหน้าทั้ง 3 คนนะครับก็ได้รู้สึกเหนื่อย เหมือนยังกับว่าทุกคนได้ถูกสั่งให้ทำงานเดียวกัน ยิ่งขายก็ได้ยิ่งกำไรและยิ่งได้แฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นเพิ่มมามากขึ้น ตอนที่ 4ในตอนที่ 4 นะครับผมเราจะได้เห็นทั้ง 4 คนนั้นกำลังจูงมือกัน และได้กระโดดเต้นอ้อมแฮมเบอร์เกอร์ เหมือนยังกับว่าแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้ได้เป็นของวิเศษและมีความมั่งคั่ง และความพึงพอใจที่ได้ครอบครองแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้ ความหมายเหมือนกับอยากจะบอกว่าทั้ง 4 คนนี้ได้มีของที่ต้องการแล้ว จึงได้ดีใจและได้กระโดดโลดเต้น ตอนที่ 5 ตอนที่ 5 นะครับผมเราจะได้เห็นผู้ชายทั้ง 5 คนที่กำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์อันเดียวอยู่ แต่ว่านะครับในตรงนี้ทั้ง 4 คนนับจากด้านขวา ทุกคนได้แบ่งแฮมเบอร์เกอร์และกินทีละชิ้น ส่วนคนที่ 5 ด้านซ้ายมือนะครับกำลังจะยื่นมือไปแต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นได้หมดแล้ว ในตอนนี้นะครับความหมายอาจจะเข้าใจง่าย ซึ่งก็หมายถึงคนที่เร็วกว่าจะสามารถกินได้ก่อนเพื่อน ตอนที่ 6 ในตอนที่ 6 นะครับเราจะได้เห็นผู้ชายทั้ง 6 คนที่กำลังขี่หลังกันเป็นพีระมิดทั้ง 6 คนนี้นะครับได้อ้าปากพร้อมกัน แต่ว่าคนที่สามารถกินแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้ได้ก็คือคนด้านบนเรายังกับว่าเหมือนคนด้านบนได้เหยียบคนด้านล่างเพื่อที่จะได้ดีกว่า และในตอนช่วงสุดท้ายนะครับคนที่อยู่ด้านบนได้กินจนอ้วน จนทำให้คนที่ยื้อไว้ด้านล่างนะครับเหี่ยวเฉาและแทบที่จะไม่มีแรงยื้อแล้ว ตอนที่ 7ในภาพจะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งหันหลังให้เด็กทั้ง 6 คน พอเด็กทั้ง 6 คนนั้นได้ร้องไห้นะครับก็ได้มีแฮมเบอร์เกอร์ทั้ง 6 ชิ้นไหลออกจากด้านหลังผู้ชายคนนั้น ส่วนเด็กทั้ง 6 คนก็ได้กินแฮมเบอร์เกอร์แบบมีความสุข ในความหมายของตอนนี้เหมือนยังกับว่าฝั่งคุณพ่อได้ทำงานใช้เหงื่อเพื่อที่จะแลกเป็นข้าวให้กับเด็ก แต่ว่าคุณพ่อนะครับไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์กับลูกด้วย แถมยังได้ตั้งสมาธิเพื่อที่จะเบ่งแฮมเบอร์เกอร์ตัวนั้นออกมา และยังตีความหมายได้อีกว่าเด็กที่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้ทำอะไร ได้แค่กินแฮมเบอร์เกอร์บนหลังของพ่อตัวเอง ในตรงนี้นะครับได้อธิบายเรื่องราวทั้ง 7 ตอนให้ฟังแล้ว แต่ว่าใน anime เรื่องนี้นะครับความหมายของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป แน่นอนว่าอาจจะไม่เหมือนกัน ที่ได้แนะนำอยู่ตอนนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ anime เท่านั้น ใครที่สนใจก็ต้องลองเข้าไปเช็คดูครับ เรื่องต่อมาครับผม Lollipop เป็นคลิปจาก YouTube อีกแล้วครับผม ฝั่ง anime ด้านนี้นะครับจะเป็นของฝั่งรัสเซีย ในเนื้อเรื่องนะครับผมเราจะได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังถืออมยิ้มและกลับมาที่บ้าน ส่วนฝั่งคุณแม่นะครับก็ได้เปิดประตูต้อนรับแบบปกติ แต่ว่าพอได้เอาอมยิ้มออกนะครับรู้สึกว่าดวงตาของเด็กคนนั้นจะได้หายไปหนึ่งด้าน และเด็กคนนั้นนะครับยังไม่รู้ว่าทำไมดวงตาของตนเองนั้นได้หายไป แต่ถึงแม้อย่างนั้นนะครับตัวเขาก็ไม่ได้สนใจและยังได้เลียอมยิ้มลูกนั้นต่อ และวันต่อมาเพื่อไม่ให้แม่ตนเองรู้นะครับว่าตัวเองได้เสียตาไปข้างหนึ่ง เด็กคนนั้นจึงได้เอาผมด้านหน้าปิดตาอีกข้าง และได้ออกไปเล่นข้างนอกเหมือนตามเคย และพอถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ เด็กคนนั้นก็ได้อมยิ้มมาอีกรอบ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มือด้านขวาของเด็กผู้ชายคนนั้นได้หายไปอีกด้วย แต่ว่าในตรงนี้นะครับ ฝั่งคุณแม่ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกตัวเองนั้นไม่มีมือด้านขวาอีก เด็กคนนี้ได้ทำเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนรู้ตัวอีกทีครั้งนี้เป็นขาที่ได้หายไป แต่ถึงแม้อย่างนั้นนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเด็กคนนั้นก็ช่าง เด็กคนนั้นนะครับ ก็จะเลียอมยิ้มลูกนั้นต่อ วันต่อมาเด็กคนนั้นได้คิดจะออกจากบ้านอีกรอบ แต่ว่าครั้งนี้นะครับเป็นคุณแม่ที่ได้หยุดไว้ ส่วนตัวเด็กเองในตอนนี้นะครับ ก็ได้ร้องไห้ พร้อมกับยังได้ถูกขังอยู่ในห้องอีกด้วย ส่วนฝั่งคุณแม่นะครับผมแน่นอนว่าก็ได้เป็นห่วงลูกของตนเองจึงได้ซื้อขนมและอมยิ้มอะไรต่างๆ มาให้ แต่ว่าถึงแม้อย่างนั้นเด็กคนนั้นก็ไม่พอใจในขนมพวกนี้ และได้โยนขนมพวกนั้นทิ้ง ต่อจากนั้นก็ได้มีรูปอมยิ้มสีเขียวมากมายนะครับ เขียนและติดไว้ที่กำแพง จนได้ถึงตอนกลางคืน เด็กผู้ชายคนนั้นนะครับได้หนีออกจากห้อง และได้ออกไปนอกบ้านตอนที่แม่ตัวเองไม่รู้ ส่วนฝั่งคุณแม่นะครับผมก็ได้เป็นห่วง จึงได้วิ่งออกนอกบ้านตามไป และได้เห็นเด็กข้างบ้านนะครับ มีอาการที่คล้ายเคียงกัน ฝั่งคุณแม่นั้นจึงได้สะกดรอยตาม ส่วนเด็กคนนั้นนะครับไม่มีขาและได้ใช้ไม้ที่ติดล้อนะครับ เคลื่อนที่ด้วยมือของตนเอง จึงได้คิดว่าถ้าตามเด็กคนนี้ไปแล้วอาจจะเจอลูกของตนเองก็ได้ พอได้ถึงสถานที่นะครับ ตรงนั้นก็ได้มีเด็กที่ป่วยมากมายกำลังยืนเรียงแถวกันเพื่อรับอมยิ้ม ส่วนเด็กที่ได้เรียงแถวกันทั้งหมดนะครับ ทุกคนได้มีอาการพิการที่แตกต่างกันไป บางคนก็ได้ใช้ไม้ค้ำขา บางคนนะครับ ก็ได้นั่งอยู่ที่รถเข็นและอีกบางคนนะครับ ก็ไม่มีหัว ส่วนอีกฝั่งคนที่ได้จัดแจกลูกอมนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆแม่มด พอแม่มดได้ถือลูกอมนั้นมาโชว์ ต่อจากนั้นเธอก็ได้ลงไปที่ห้องใต้ดิน และส่วนเด็กที่ได้เห็นลูกอมนั้นนะครับ ก็ได้รีบตามแม่มดไปทุกคน ในส่วนหนึ่งของกลุ่มเด็กนะครับ ได้มีลูกของตนเองอยู่ ฝั่งคุณแม่นะครับ ได้พยายามที่จะเข้าไปห้าม แต่ถึงแม้อย่างนั้นนะครับ ก็ไม่สามารถห้ามฝูงเด็กได้ และพอได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากห้องใต้ดินนะครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นได้ถืออมยิ้ม แต่ว่าเธอไม่มีหัว คุณแม่นะครับจึงได้เป็นห่วงลูกตนเองมาก จนตัวเองนั้นอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ และได้เดินสำรวจอยู่สถานที่นั้นสักพัก ฝั่งคุณแม่นะครับ ก็ได้ไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือโบที่ลูกตัวเองใส่ และอมยิ้มสีเขียวกับใบหูของลูกตนเอง เด็กคนนั้นนะครับได้เหลือแค่หูแต่ก็ยังมีชีวิต และยังได้พยายามอยากจะได้อมยิ้มนั้นมาอีก จนตัว anime นะครับก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ในความหมายของ anime เรื่องนี้นะครับผม สมัยก่อนฝั่งรัสเซียได้มียาเสพติดที่ได้ฮิตมาก และส่วนยานั้นนะครับมีชื่อว่าเดโซโมฟิน หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโครโคไดถ้าได้ใช้ยาตัวนี้แล้วนะครับ ร่างกายก็จะเน่าเปื่อย และมีรูปร่างคล้ายเกล็ดจระเข้จึงได้เป็นชื่อยาตัวนี้ แน่นอนว่าส่วนตัวภาพไม่สามารถเอามาลงให้ดูได้นะครับ ส่วนใครอยากจะรู้ก็ลองเข้าไป Google ดู และวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ไว้วันหน้าจะมาทำใหม่อีกทีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊าย